เอาละครับพี่น้องก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ เราอันแลนของเรามาเจอกับลอเรียแล้วนะครับผม ลอเรียนี้กับอันแลนมันตึงมากนะครับผมแต่ เดี๋ยวเราจะมีเทคนิค เอาชนะมันให้ได้นะครับเพื่อนเอ้ย
I'm just a person.
เอาไงดี โอ้เยี่ยมมากเลย เราต้องเอารองเท้ามานะครับผม ลุกมากครับผม
I've known death,
เป็นกับลอ เรียต้องลุก
so I know how precious life is.
ไม่ลุกไม่ได้ ไม่รู้นะลอเรียน คือว่ามันออกทางมาแบบระมัดระวังอันแลนมากเลยจริงๆแล้วลอเรียก็ไม่ต้องระวังมากแค่นั้นก็ ชนะอันแลนได้นะ แต่ไม่รู้ยังไงเอาดูฝีมือเขาก่อนนะผมดูไปเหมือนแบบ <laughs> เขาเล่นไม่ค่อยเก่ง
I'm just a person.
มาเลยเพื่อนโอ้
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
เราเล่นระวังมาก รอเลีย ถ้าเจอคนตึงก็กินยากนะครับผม
I've known death,
รอเลีย
so I know how precious life is.
ได้อะไรมาบ้างโอ้โหประมาณนี้ เราต้องเอากระนี้มาก่อนครับผม มีกระก็ช่วยไม่ได้อะรอเรียแรงมากเลย ถ้าตีเขาก็ไม่ค่อยเจ็บด้วย ทั้งแรงทั้งแข็งเลยอะรอเรียเคยเจอหลายรอบแล้วเจอบ่อยมาก โอเค รอเรียนี่ไม่ค่อยลุยนะครับผมเหมือนแบบให้โอกาสเราเยอะเลยอ่ะ เลือกของมาแบบไม่ถูกต้องด้วยนะครับผม ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
They need a sword.
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งรอเรีย โอ้ถอยก่อนเขาไม่ตามนะครับผม จริงๆเขามีเปรียบกว่าเราอยู่แล้วอะ ถ้าเขาตามมาก็สวยเนี่ย นะ เขาไม่กล้าออกมาเลยอ่ะ
I've known death, so I know how precious life is.
รอเรียนนี่ผมมั่นใจเลยผมกินได้ครับผม เขาเล่นแบบติ้งตองติ้งตองอะไรไม่รู้ครับผมเล่นไม่แข็งแรงหรอกครับผมอย่างนี้ผมกินง่ายครับผมได้มั่นใจเลยดูจังหวะเขาเล่น เขาแบบว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรอก แม้แต่เลือกของก็ผิดแล้วนะครับผม เลือกของก็ไม่ถูก นี่ของเขาประมาณนี้ครับผม
They need a sword, but I'm just a person.
ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างครับผม เขาเอาเกราะนี้มาทำไมเนี่ยเกราะสีแดงเอามาทำไม ไม่เข้าใจเลยเราเลี้ยงไม่ต้องแล้วมั้งไม่ต้องเอาไอ้นั่นมาแล้ว เอาแต่ของเวทมาก็พอแล้ว ของเวททั้งหมดเลยครับผม ไม่ต้องเล่นเกราะเล่น อะไรอ่ะ
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
ตัวนี้กินได้ผมกินได้มั่นใจกินได้ เขาเล่นติงตองมากเลยอ่ะ น่าจะเขาเล่นไม่ค่อยเก่งนะผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมเขาไม่เคยเล่นแล้วมั้ง ก็เลยถ้าเจอคนตึงโอ้โหยากนะยากมากเลยอ่ะเคยลองแล้วนะครับผมไม่ต้องตึงมากก็ได้ แค่เล่นได้แค่เล่น
They need a sword. I'm just a person.
เราเรียได้ก็ ยาก สู้กับเขายากแล้ว แต่ตัวนี้น่าจะเขาเพิ่งหัดเล่นแล้วมั้งนะครับผม โอ้ยไม่ได้แล้ว
Your life away, all for what?
ไม่ตึงนะครับผมตัวนี้ มั่นใจเลยผมน่าจะชนะแล้วอ่ะ ผมนึกว่ารอเรียเข้าตัวตึงผมอุตส่าห์ตั้งใจตั้งแต่แรกนะ
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
ไม่เก่งหรอกประมาณนี้ครับผม ของเขาเราก็ไม่ต้องเอาอะไรมาอีกแล้วนะครับผมเอาแค่นี้พอแล้ว ดู เขาเล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นจริงๆเราจะรีบจบปอมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นเกมต่อไปนะครับผม เกมนี้ก็ กดผ่านไปนะผมไม่ต้องดูหรอกเกมนี้มันเขาเล่นไม่เป็นอ่ะ ถ้าเล่นออนก็ไม่เท่าไหร่เขาเล่นไม่เป็นเลย
I'm just a person.
ถ้าเขาเล่นดีอ่ะเราสู้เขาไม่ได้ครับผม นี่เรายังไม่เล่นอันเตะด้วยนะยังไม่เปิดอันเตะเลยเนี่ย เฮ้ยเปิดอันเตะแล้วนะครับผม แต่ไม่ค่อยเปิดหรอก
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
มีอะไร แค่นี้ก็ตายแล้วครับผมจบเรื่อง เราจะรีบตีปอมแล้วครับพี่น้องเราตีปอมแล้วก็ขอดูครูต่อไปนะครับผมครูนี้ก็ไม่แข่งแล้วครับผม จริงๆแล้วเขาณเลนตัวกระรอกนะครับผมถ้าเขาเอาตัวกระรอกน่าจะดีกว่า คนนี้เขาเก่งตัวกระรอกนะครับผมแล้วตัวกระรอก
I've known death,
ของเขาก็
so I know how precious life is.
ถ้าเราอันแดนของเราได้นะ แต่ไม่รู้ยังไงเขาลองเขาน่าจะลองเลนรอเรียแล้วมั้งนะครับผม รอเรียเขาเล่นไม่เป็นหรอก เขาเล่นไม่เป็นผมก็ไม่อยากสู้เล่นไม่เป็นเอาตัวเล่นไม่เป็นมาเล่นแบบเรา ผมไม่อยากสู้ผมจะตีปั๊มเลยนะครับผมไม่ให้เสียเวลาเยอะ แล้วน้องจะดูครูต่อไปเลยนะครับผมครูนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับผมเล่นออนมากเลยเล่นไม่เป็น เจอตัวนี้แล้วนะครับผม ตัวกรัก <laughs> ตัวอ้วนนะครับผม ไม่ค่อยได้เจอนะ ตัวอ้วนมาเล่น1-1กับอันไหนนะครับผม ไม่เคยเจอเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เคยเจอแต่ อยู่ในทีมนะครับผม โอ้โห ทีมมัน เขาเล่นเอาเปรียบเรามากเลย มันดึงเอา <laughs> ดึงแล้วก็ดูด ดึงแล้วก็ดูดนะครับผม เป็นตัวอันตรายนะครับผม ตัวอันตรายมากเลย ลงเป็นทีมอ่ะ มันดึงเราไปให้เพื่อนๆเขากิน <laughs> ชิบหายแล้ว
I'll remember her smile.
เขาไม่มาเลยครับผม มารออะไรอยู่นั่น ออกมาสู้กันเลย
They need a sword. I'm just a person.
โอ้โอเค ใช้ได้ ใช้ได้เพื่อน มันจะดึงได้ครับผม ไม่ธรรมดาจริง ผมคิดว่าดึงไม่ถึงแล้วเมื่อกี้นี้ มันดึงเราถึงอีก สุดยอดเลยเพื่อนเอ้ย
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
โอ้ อะไรเนี่ย ผิดจังหวะ เขาเดินออกเฉย โอ้โห เขาเอาลางมานะครับผม มา ผิดแล้วนะผมผิดแล้ว <laughs> ผิดเหมือนกัน เราปล่อย skill หนึ่งไปผิด ตอนนี้เขาดึงมาก็ผิดอีก โอ้โห อันตรายมาก โอ้ สุดยอดไปแล้ว <laughs> เราเก็บตังค์ลืมตัวนะครับผม เขาเก็บตังค์ไปก็ลืมตัว เขาดึงเข้าป่องชิบหายแล้ว
My life, reborn for the battle.
ไอ้ตัวอ้วนไปไหนอ่ะ เอาไงดี เอาไงดีเพื่อน โอ้โห เขาดึงไม่ทันหรอก ดึงไม่ทันหรอก เขาหมด skill ดึงนะ หมด skill ดึงนะ จัดไปเพื่อน จัดไป โอ้โห ไม่ทันมันเลย อะไรวะเนี่ย ไม่ทันเข้าอีกนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรครับผม ผมมั่นใจผมชนะได้
My life, reborn for the battle.
แต่ ให้มันกินไปก่อนเลย ให้กินไปก่อนเลยครับผม โอเค ก็ไม่เท่าไหร่หรอก โอเค ดูดไป ดูดไปเพื่อน ดูดไป เราเกือบตายด้วยชิบหายแล้ว ตัวอ้วนนี้มาชนะอันแดนได้ยังไง ไม่มีทางแล้วครับผม แค่ให้กินก่อนแค่นั้นเอง โอ้ มีจังหวะเรากดไม่ได้อีกเพื่อนเอ้ย สุดยอดเลยกด skill ซองกระโดดมาข้างนอกไม่ได้เว้ย มันสาเหตุอะไรก็ไม่รู้วะเนี่ย แน่นอน เกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ มีแต่ดึงอะไรครับ ผม
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
เดี๋ยวก็ดึงแล้ว อยู่ใกล้มันเลย ดูดไปเลยเพื่อนดูดเลย โอ้โห เดี๋ยวมันออก skill ดึงใหม่อีกแล้ว มา อยู่ไหนอ่ะ
They need a sword, but I'm just a person.
แค่นั้นเองเหรอหมดแล้วเหรอ โอ้โห skill ดึงอีกแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน ให้มันดึงสวยแล้วนะ ถอยก่อนถอยก่อน
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
โอ้โหดึงแล้วทำไมไม่ดูดวะเนี่ยโอ้เอ้ย <laughs> เก่งมากละเกินละมั้งเพื่อนเอ้ย โอ้โห ตาย เอาเลยเพื่อน ตีป้อมมันให้แตกเลย เดี๋ยวเรา จะจบเกม
So I know how precious life is.
มาไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ ให้โอกาสหนึ่งรอบ
One of these days, I'll find my old self.
ให้โอกาสหนึ่งรอบเดี๋ยวมา โอ้โห คิดผิดแล้วเราไม่ได้อยู่นั้น ไปอีกแล้ว จบแล้วเพื่อน สวยแล้วอย่างนี้สวยแล้ว พอแล้ว ทีหลังตั้งใจฟันนี่หน่อยนะครับเพื่อน ตายคาป้อมสุดท้าย โอเค แล้วก็ตีป้อมไปแล้วนะครับผม น้องๆตีป้อมไปเลย แตกแล้วครับผมตอนนี้ชนะได้สำเร็จแล้ว ตัวโอนแบบเราเข้าเล่นประมาทมากนะครับผมจริงๆแล้วน่าจะเข้าตั้งใจเล่นฟันนี่หน่อยครับผม เจออีกแล้วนะครับผมฟอเรนติโน เป็นครูกับอันแลนแล้วนะครับผมยอดนิยมกับอันแลนอยู่แล้วอ่ะฟอเรนติโนอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ฟอเรนติโนเจออันแลนบ่อยมากนะครับผม อันแลนของเราอ่ะเจอบ่อยมากเลย เขาชอบเล่นชอบเอาฟอเรนติโนมาเล่นกับเรา
I'm just a person.
ตึงไหมตึงไหม ตึงแค่ไหน เฮ้ย โถ่เอ้ย <laughs> ฆ่าเขาไม่ตายอีก ระเบิดผิด <laughs> แน่นอน แล้วระเบิดแล้วเขาก็กระโดดพอดี ไม่โดน เลย
One of these days, I'll find my old self.
เยี่ยมมากแล้วมันเพื่อน ออกจังหวะมาโดยเหมือนแบบ โอ้โหฆ่าเราได้แล้วมั้ง <laughs> สุดยอดเลยวาเลนติโน มันกินยากจริงๆนะ ถ้าเราหลอกเขาไม่ได้ก็ซวยแล้ว
My life
เราต้องทำยังไงหลอกฆ่ามันให้ได้ กินยาให้ได้ก่อน เพราะว่ามันเดินไปเพราะเราอะเราเดินไปกินยาก่อนไม่ได้นะ ตัวมันเร็วกว่าเราดังนั้นต้องกินยาให้ไวให้เสร็จก่อนครับผมไม่ให้มันกินยาได้ก่อน โดนระเบิดแล้วครับผม <laughs> โดนระเบิดถ้าไม่มีระเบิดก็ไม่ตายอีกรอดไปอีกแล้ว โอเคครับผมได้ดาบเล็กมาแล้วแล้วก็เอาดาบสีชมพูมาเลย เล่นกับโฟร์ที่เราไม่มีดาบสีชมพูไม่ได้นะเว้ย ดาบสีชมพูเป็น <laughs> ต้องมีประจำอยู่แล้วอะเล่นกับฟอเรนติโน มา
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
โอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทัน มันใส่ดอกไม้มาโดนเราอีก เราจะหนีออกแล้วนะโอ้โหจังหวะเรามันไม่ดีอ่ะเขามีล้าง เยี่ยมมากเลยเขาเอาล้างมาเลย
My life reborn for the battle.
มา เขาอยู่ในป่ารอดักเรา ไปโดนเขาเลย
One of these days, I'll find my old self.
มา ออกมาเลย ผมรู้โอ้ โอ้โหนิดเดียวเอง <laughs> นิดเดียวนิดเดียวพลาดนิดเดียวเอง
My life reborn for the battle.
ในคาเราได้สาวแล้วเราคาเขาแค่ใดหนึ่งเอง เขารอดักเราอีกแล้ว ไม่ต้องให้โดนดอกไม้
You're done for.
ไม่ต้องให้โดนดอกไม้ก่อน สู้เลยเพื่อนสู้เลยไม่ต้องถอย โอ้โห เราแกงก็กินเราง่ายเลยครับผม
For the battle.
เพราะว่าเราเสียเปรียบในการสู้แล้ว โอ้โห ระเบิดก็ระเบิดเขาไม่โดนอีกระเบิดแล้วไม่โดนอีกโดนน้อย โอ้ยแน่นอนจริงๆ
My life, reborn for the battle.
เราไม่ต้องรอช้าหรอกเข้ามาก็อันแตะเอาเลย เขามีดาบมีเปรียบแล้วอะ โอ้โห จังหวะนี้มันน่าจะพลาดเลยเห็นไหมอ่ะมันกินยาได้ก่อนตลอดเลยเห็นไหม โอ้โห ตึงมากเลยอ่ะเรื่องของเขา
My life, reborn for the battle.
อ่ะ ได้แล้วโอเค โอ้โห เกือบโดนปอมต่อย ไปกระทืบเขาอยู่ในปอมเลยดูดิ เก่งขนาดนี้ ถอยก่อนถอยก่อน
Even if I forget my name,
เดี๋ยวเขาจะมาแล้วอ่ะ
I'll remember her smile.
ไม่รู้ว่าชนะเขาหรือไม่เนี่ยกระทืบเขาในป้อมแล้วก็ระเบิดโอ้โหได้สำเร็จแล้วเว้ยเราเกือบตายไปด้วย
One of these days, I'll find my old self.
รอให้มันมาก่อน มาเลยเพื่อน อยู่ในป่า ชอบดักเรา เราไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
Even if I forget my name,
โดนดอกไม้ก่อนมันเสียเปรียบนะ
I'll remember her smile.
ก็เลยไม่อยากโดนก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้ยกระโดดออกได้เว้ย ยากยากกระโดดออก มันจะได้แล้วมันกระโดดออกฉลาดชิบหายแล้วตัวนี้วะ เราก็ skill หนึ่งไปไม่โดนมัน
My life, reborn for the battle.
แต่ยังไงเรามีเปรียบแล้วเรามีของแค่นี้ก็แรงมากแล้ว โอ้โห สุดยอดแรงมาก
My life, reborn for the battle.
โอ้แล้วก็แรงดิ แรงเหมือนกัน ตีให้ปั๊มเข้าเจ็บ ไปตาย ฆ่าเข้าฆ่าปะปอมเลยครับผม <laughs> นิดเดียวนิดเดียว เราจะคิดอะจะฆ่าปอมแล้วนะแต่น่าสงสารเขาไม่ต้องฆ่าปอมหรอก ให้เขาออกมาหนึ่งข้างนอกเลย เขาป้องกันปอมไปแล้วเขา เราให้โอกาสให้เขาป้องกันปอมก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะสู้กันข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะสู้กันนอกป้อม ให้เขาป้องกันป้อมเขาก่อนนะครับผม
They need a sword. I'm just a person.
โอ้ แจ๋วเลยเขามีน้ำแข็ง <laughs> เขาจะตีปอมแล้ว เขาไม่รอช้าแล้ว เขาหิวปอมแล้ว <laughs> เขาตีปอมจนตายเลย
Reborn for the battle.